น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เธอเป็นหนี้โดยที่ปกปิดสามีไว้ไม่ยอมบอกความจริงทั้งหมดจนถูกคุณแม่สามีเข้าใจผิด
มีคนมาทวงเงินเผอิญเข้ามาที่บ้านแล้วแม่สามีอยู่คือที่บ้านเขาว่าคิดว่าเราน่าจะเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็โมโหมากเนาะบอกว่างั้นก็ไปหย่ากันก่อนเลยสมมติว่ามีใครมาทวงเงินอีกเขาได้พูดว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
อ๋อ แล้วเขาก็เลยยืดคำขาดว่าเธอต้องออกจากบ้านไป
ไว้เราไปปลดหนี้ให้หมดแล้วค่อยกลับมา
เธอจะกลับไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับอดีตสามีได้เหมือนเดิมไหม เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
ค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับชีวิตของพัดนะคะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะวันที่2 กันยาค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โหจำวันแม่นเป๊ะ
จำวันแม่นมันเป็นวันที่เราต้องตัดสินใจที่จะต้องเดินออกจากชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือพัดกับแฟนนะคะก็แต่งงานกันค่ะก็ใช้ชีวิตอยู่กัน7ปี
อืม
นะคะคือหมายถึงว่าเราไปอยู่บ้านเขา7ปีแต่ก่อนหน้านั้นก็คือ2ปีที่เราคบกัน
ค่ะ
ค่ะซึ่งช่วงที่คบกันอ่ะต่างคนก็ต่างอายุเยอะแหละพัดแต่งงานตอน33แต่เขาอ่อนกว่าเรา2ปีอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆอ่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าไวนะสำหรับเราคบกันแค่2ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปไปกลับกลับไปไปมามาคือเขาเป็นครูอะค่ะทุกวันศุกร์เนี่ยเขาก็ต้องนั่งรถมาหาเราเขาอยู่คนละจังหวัดกันนะคะใช่เขาทำอย่างนั้นนะถึง2ปี
ค่ะ จะ ค่ะ อืม
แล้วก็ความรู้สึกเราก็เลยเขามีความพยายามดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาขอแต่งงานก็ตัดสินใจในระยะ2ปีเขาบอกว่าไม่ต้องรอแล้วเพราะเราอายุเยอะกันแล้วอะไรประมาณนั้นค่ะ
ใช้ชีวิตคู่
ใช้ชีวิตคู่แต่เขาก็มีแค่ข้อแม้แค่ข้อหนึ่งว่าถ้าแต่งงานแล้วอ่ะเราต้องไปอยู่กับเขา
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่กับแม่
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่คือเหตุผลหนึ่งที่พัดเลือกที่จะอยู่กับเขาเพราะเขารักแม่รักครอบครัว
ค่ะ
คือผู้ชายที่แบบรักแม่เราต้องคิดละ ยังไงก็ต้องอบอุ่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็จะเป็นครอบครัวของเขาแล้วเขาก็ต้องรักครอบครัวเราด้วยสิ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่คือเหตุการณ์ก็คือไม่มีอะไรเลยปกติเราใช้ชีวิตปกติแต่งงานแล้วเราก็ไปอยู่บ้านเขา
ค่ะ
แม่เขาก็ดีก่อนที่จะมีปัญหาเนี่ยค่ะสำหรับพัดเองอะพัดไม่ได้คิดหรอกว่าตัวเองจะแบบมีปัญหา ปัญหาเนี่ยมันมาจากเรื่องของการเรื่องเงินพัดขอเกริ่นก่อนว่าพัดอะ ทำแชร์นะหมายถึงตัวเองเป็นเท้าแชร์นะเป็นมานานแล้วก่อนที่จะรู้จักกับเขาด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากไปอยู่บ้านเขาก็มีขายหวย ก็มีบ้างขายหวยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ทำเอาเงินเนี่ยค่ะมาหมุนตลอดตอนนั้นพัดไปอยู่บ้านเขาสักปี2ปีพัดยังไม่ทำอะไรก็เลยคิดว่าโอเคเราเอาหาเงินมาทำร้านขายของชำดีกว่าเพราะในร้านหมู่บ้านอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเงินที่เราเก็บเองก่อนที่เราจะแต่งงานแล้วก็เงินแต่งงาน เอาไปทำร้านซึ่งก็ไม่ใหญ่มากค่ะก็สร้างร้านประมาณ
อืม
5-6 หมื่น
ค่ะ
พัดก็ทำแชร์ทำขายอะไรของพัดไปอย่างนั้นอ่ะจริงๆอ่ะมันเริ่มมีปัญหาตรงที่ แชร์ของพัดอะค่ะคือเวลามันมีอะไรมันมาทีเดียวหมดเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
Combo set <chuckles>
คือจากที่ไม่เคยมีปัญหาอ่ะ3
เออ
คนเลยทีเดียว
ค่ะ
ไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตังเราออกไปหมุนมันเริ่มเป็นการหมุน
อื ม
เขาว่าสงสัยว่าพัดจะไปเล่นการพนันออนไลน์หรือเปล่า เพราะว่าพัดบอกได้เลยว่าคนอย่างพัดไม่มีการเล่นพนันออนไลน์แน่นอนเขาว่าไม่เชื่อนะจริงๆอ่ะพอเขารู้เขาไม่เชื่อนะเรื่องนี้ค่ะคือที่บ้านเขาว่าคิดว่าเราน่าจะเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้นนะคะแล้ว
แล้วในการที่เราไปเล่นแชร์หรือรับหวยเนี่ยเราไม่ได้บอกที่บ้านเขา
คือที่บ้านเขาเห็นอยู่ว่าเราทำแต่เขาไม่เคยมายุ่งเพราะว่าเขาคือตอนนั้นเราไม่ได้มีปัญหาอะไรพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหมแต่พอเราเกิดปัญหาเขาเริ่มอยากรู้แล้วคุณเอาเงินไป
อา อา ไปทำอะไรตรงไหนค่ะ
ทำอะไร ทั้งที่จริงๆแล้วเงินมันก็อยู่ในบ้านนะคะเราต้องผ่อนรถ ค่านู่นค่านี่เราหมด
ค่ะ
พัดรับผิดชอบหมด
ค่ะ
จริงๆอ่ะพัดแต่เป็นคนที่แบบว่าไม่อยากเอาความทุกข์ไปให้ใครเลยก่อนที่พัดเรื่องความมันจะแตกอะพัดยอมแบบว่าทำแบบเผื่อมันจะผ่านไปได้พี่อ้อยพี่ฉอดเข้าใจไหมคะทุกคนจะได้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ แก้ปัญหาเอง
แก้ปัญหาเองพยายามสุดๆแล้วจริงๆอะปัญหามันเกิดมันเริ่มแบบมันเริ่มมาสักเกือบปีกว่าๆแล้วที่พัดเก็บไว้คนเดียวเนาะ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้อะเพราะว่ามันเริ่มแบบ มีคนมาหาที่บ้าน
ค่ะ
มาหาเราแต่ไม่เจอเรามันเป็นวันที่ไม่เจอเราพอดีแล้วแม่สามีอยู่
น้องไปกู้เขาเหรอ
มันไม่เชิงกู้ค่ะมันเป็นเงินที่เหมือนกับค่าหวย
อา
ซึ่งเรารับหวยมาเรายังไม่ได้จ่ายเขาเพราะอีกคนนึงไม่จ่ายเราพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหม
อาเข้าใจมันลากไปถึง
มันลากไปเลยอะเหมือนห่วงโซ่เลยอะไรเงี้ยเผอิญเข้ามาที่บ้านแล้วแม่สามีอยู่
อาใช่ค่ะ
แล้วแม่สามีค่อนข้างที่แบบเขาเป็นคนเปราะบางค่ะเขาแบบเขากลัวอะไรเงี้ยแบบเขายังไงอะเขารู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจเขาจะรู้สึกว่าปัญหากำลังเข้ามาแล้วอืมค่ะ
ใช่แฟนพัดอะตอนนั้นเขาก็ไม่อยู่แม่เขาก็โทรไปบอกเขาว่ามีคนมาทวงเงินกับเรากับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อา
อันนั้นคือจุดเลย
ค่ะ
จุดแตกหักแล้วมันเริ่มกลายเป็นจุดแตกหักแล้วเขาก็โมโหมากเนาะเขาก็โทรมาหาเราว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงปล่อยให้คนมาทวงเงินที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็โทรมาหาพัดว่า เขาอยากให้พัดกลับไปบ้านเลย
อยากให้เรากลับไปคือไปจัดการเรื่องนี้อย่างเงี้ยเหรอ
คือไปก่อนเลยให้เราออกไปจากบ้านเขา
อ๋
อ๋อไม่ใช่ให้กลับคือให้ออก
ก่อนเลย
อ
จากบ้านเขา
ใช่ใช่
กลับบ้านเธอไป
อ๋อนึกว่าให้กลับมาหา
ใช่
<chuckles>
อ๋อ
ให้กลับบ้านเธอไป
ใช่ให้กลับบ้านคือให้แบบไปหางานทำที่อื่นไปเคลียร์มาให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเขาเนี่ยเขาพูดคำเนี้ย
อา
คือถ้าเป็นเราแบบความรู้สึกเราแบบ ที่ผ่านมาเรา support เขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเขาครอบครัวเขาแต่ไม่ใช่เขาก็ไม่
ค่ะ
support เรานะก่อนหน้าที่จะบานปลายอ่ะเขาอ่ะได้ไปยืมเงินมาให้เราแล้ว เป็นก้อน 70,000
อ๋อแสดงว่าเขาเริ่มรู้ถึงปัญหาแล้วเขาก็เคยช่วยมาแล้วหนึ่งก้อน
ใช่ แต่เขาถามเนี่ยสิ่งที่ทำให้พัดผิดพลาดก็คือเขาเคยถามแล้วว่าเท่าไหร่แต่พัดไม่กล้าบอกจำนวนเงินจริงๆพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหม
อืม ค่ะ
พัดกลัวว่าเขาแบบไม่โอเคหรืออะไรเงี้ย
แล้วจากจำนวนเงินจริงๆมันเท่าไหร่
จริงๆคือประมาณ 300,000 กว่าบาทค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดที่ต้องหมุนตลอด
อ๋อแต่เราบอกเขาไปแค่ 70,000
เราบอกแค่ว่า 70,000
เขาก็เลยไปยืมมา
เขาก็เลยไปยืมมา โดยการที่แบบไปบอกเขาก็บอกแม่เขานะว่าเขาต้องการเงิน 70,000 น่ะเขาก็ไปหามาให้ 70,000 แล้วเขาก็เอาไปปิดซะ
เพื่อจะได้ให้ปัญหา
อันนี้คือเขาช่วยนะ
จะได้จบ
มันหมด
เพื่อให้มันจบ
ปัญหา
ค่ะ
แต่พัดก็ไม่คิดว่าสิ่งที่พัดกำลังทำอ่ะมันเริ่มแบบมันผิดพลาดที่เราเนื่องด้วยว่าเราอ่ะกลัวไงพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหมถ้าเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนั้นเราอาจจะตัดสินใจบอกเขาไปเลยว่า 300,000
พี่ว่าเข้าใจทั้งสองมุมและพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าน้องบอก300,000ก็จะตกใจมากขนาดนั้น
ก็ใช่ ค่ะเพราะขนาด
และ
70,000 เขายังแบบว่าเขานอนไม่หลับเลยนะพี่อ้อยพี่ฉอดเขาไม่เคยเป็นหนี้อ่ะ
ใช่ใช่
ต่อให้เขาไม่แบบบ้านแบบลำบากแต่เขาก็ไม่เคยเป็นหนี้คนเราอะ
พี่กำลังจะบอกว่าคนที่เปราะบางกับเรื่องนี้เพราะเขาไม่เคยเป็นหนี้มาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่มีคนมาทวงเงินณบ้านเขามันคือเรื่องใหญ่มากค่ะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าสะใภ้ฉันไปทำอะไรเนี่ย
อ่า
ทำไมอยู่ๆฉันต้องอายคนแถวนั้นว่ามีคนมาทวงหนี้บ้านฉันมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืมอืม ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
นั่นแหละก็ถึงอยากจะบอกสองมุมว่าไม่ใช่เขาไม่ช่วยนะเขาเคยช่วยเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่คำที่เขาพูดกับพัดอะ เรื่องเงินอะอาจจะไม่สำคัญเขาพูดกับพัดคำนึงว่า คนเป็นคู่ชีวิตกันอะเป็นสามีภรรยาอย่างเงี้ย ต้องพูดความจริงกันเขาพูดกับพัดอย่างเงี้ย
และโกหกเรื่องเงินไม่ได้
ทำไมถึงบอกไม่หมดทำไมถึงต้องโกหกเรื่องเงินแต่สำหรับพัดกำลังจะอธิบายให้เขาฟังว่า จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดมันเป็นการโกหกที่แบบว่า ถ้าวันหนึ่งเราทำเราผ่านด้วยตัวเองเขาจะได้ไม่มารับความรู้สึกอย่างเงี้ยคือเขาจะได้ไม่ทุกข์คือเรากลับไปมองแบบเขาเราเคลียร์ความรู้สึกเขาดีกว่าเราแบบสงสารเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือแบบมันก็ไม่ผ่าน มันก็ไปไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็เลยยื่นคำขาดว่าเธอต้องออกจากบ้านไป
ค่ะเขาก็บอกว่าต้องออกจากบ้านคือให้เราไปหางานทำแล้วเราไปปลดหนี้ให้หมดแล้วค่อยกลับมา คือจริงๆอะเราสองคนยังรักอยู่อะพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหมเราสองคนยังรักกันอยู่เขาก็รักเรานะแต่เขาก็ต้องแคร์ที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วตอนนั้นเราให้คนมารับกลับบ้านไหมคะ
โทรหาแม่เลยค่ะ โทรหาที่บ้านเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกสัก1 อาทิตย์ก็อาทิตย์หนึ่งก็รอให้เขากลับมาจากเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านค่ะเขาอยู่ต่างจังหวัดตอนนั้นตัวเขาเองพอเขากลับมาพัดก็คุยกับเขา
ค่ะ
พัดก็บอกว่างั้นก็ไปหย่ากันก่อนเลยพัดเป็นคนขอหย่าเองค่ะเพราะว่าไหนๆก็เขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนถึงตัวเขาสมมติว่ามีใครมาทวงเงินอีกเขาได้พูดว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะคะพี่อ้อยพี่ฉอดประมาณนั้น
ค่ะ ก็ไปขอหย่าแล้วเขาหย่าไหมคะ
เขาหย่าให้ค่ะเขาก็แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องหย่าหรอกเดี๋ยวก็กลับมาเขาพูดคำนี้นะแต่ความรู้สึกพัดอ่ะ ก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนไม่อยากให้แม่ที่บ้านเขาเดือดร้อนถ้าใครถามไม่พูดเต็มปากไปเลยว่าเราเลิกกันแล้ว ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็
พอหย่าเสร็จปั๊บ
พอหย่าเสร็จปั๊บก็แม่มารับวันนั้นเลยค่ะแม่มารับวันที่หย่าเลยแล้วก็ขนของกลับมาอยู่บ้านเราค่ะแต่เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเราแต่เสื้อผ้ามา
ก็กลับมาอยู่บ้านเรา ค่ะ
แล้วในความสัมพันธ์ของความเป็นสามีภรรยาเรายังคุยกันไหมคะ
ใน คุยค่ะตอนนี้เขาโทรมาเป็นพัดเองต่างหากที่ไม่ค่อยโอเคกับ ตอนนี้ค่ะหมายถึงว่าพัดอยากจะแบบ เขาเคยถามว่าอยากกลับมาไหม เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อวานค่ะก่อนที่จะมารายการพี่อ้อยพี่ฉอดเขาก็ยังโทรมาเขาก็ยังอยู่ที่เดิมเขาไม่มีใครเขาพูดอย่างเงี้ยแต่พัดแต่ไม่กล้าพูดกับเขานะว่าพัดแต่ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไอ้ความไม่เหมือนเดิมของเราเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากว่าพัดอาจจะยึดติดคำที่แบบว่า คนเราอะ เวลาเรามีความสุข เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
แต่เวลามีความทุกข์
อืม ใช่ใช่
ค่ะ
มันเป็นความน้อยใจของเราละมั้งคะ
เรารู้สึกเสียใจว่าทำไมเขาถึงใช้วิธีแบบนี้ในการผลักเราออกมา
อืมใช่ เพราะว่าตลอดเวลา7 ปีอะ พัดคือแบบเหมือนเราไปมอบความสุขให้เขาตลอดไม่ว่าคนในครอบครัวเขาหรือคนรอบข้างคือคนในหมู่บ้านนั่นนะเขาจะรักพัดหมดเลยด้วยความที่เราเป็นคนแบบว่าเป็นคนที่แบบ friendly ตลอดเวลาเป็นคนที่มีอารมณ์ขันมากอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่มีความสุขคุณอยู่กับเราได้อะไรเงี้ยอืม
เราเคยพูดกับเขาถึงสิ่งนี้ไหมคะความรู้สึกในใจของเราตรงนี้เราเคยพูด
พูดค่ะพูดค่ะก็เคยพูดแล้วเขาก็เลยไปถามเขาก็ยังไปถามครูที่โรงเรียนหรือคนที่เขาสนิทด้วยอะค่ะว่า
ค่ะ
ผมอะทำถูกไหมที่ให้พัดออกมาจากบ้านคือเขาเองเขาก็ยังลังเลว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจคือผิด อะไรประมาณนั้นนะคะพี่อ้อยพี่ฉอด
ซึ่งเราเลือกคนที่รักแม่มาก
เออใช่
สิ่งที่เขาทำนี้ก็คือเขารักแม่เขาแหละ
ค่ะ
เออใช่ใช่แต่ก็พัดก็อย่างที่บอกค่ะพัดก็ไม่ได้โกรธเขาเลยนะตอนนี้พัดไม่ได้โกรธเขาเพราะพัดเข้าใจพัดก็เลยพูดให้เขาสบายใจว่าโอเคถ้ากลับกัน พัดเจอปัญหาอย่างเงี้ยเขามาเป็นพัดพัดเป็นเขาเขา อาจจะตัดสินใจเหมือนเขาก็ได้
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทุกมุมจริงนะแล้วแต่ว่าจะอยู่มุมไหน
ใช่จริงๆเข้าใจไปหมด เข้าใจไปหมดค่ะจริงๆ
อืม ใช่
คือ พี่ก็มีความรู้สึกว่าการที่เขารักแม่เขาไม่ใช่เรื่องผิด
ใช่
และ แม่เขาก็ไม่ใช่ไม่เมตตาเรานะ
ใช่แม่ตามากแม่ดีมาก
แต่มันบังเอิญว่า ไอ้การที่มันมีเรื่องของหนี้สินและแต่ละคนค่ะถือสาแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน
อืม
เขาเองอาจจะถือสาเรื่องอันนึงคือว่าบ้านฉันไม่เคยมีหนี้นะอย่าให้ใครมาทวงแล้วแบบพ่อแม่ฉันก็เป็นความทุกข์ในวัย
เออเออ
แบบ
เขาก็แกะ
วัยบั้นปลายชีวิตของเขาถูกไหมคะเพราะนั้นไอ้ตรงเราเองก็ดันไปพลาดตรงที่หนี้ตั้ง300,000แต่ไปบอก
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
70,000 เพราะกลัวว่าถ้าบอก300,000เลยเดี๋ยวแม่ยิ่งตัดรอน
อืม
ซึ่งถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจได้อีกเหมือนกันเนาะ
ฉันใหญ่ ก็เข้าใจอีกก็เข้าใจอีกแต่ไม่รู้นะพี่อ้อยมองว่าเราสองคนอาจจะสื่อสารกันและฟังกันน้อยไปหน่อย
เออ อืม
เช่นถ้าบังเอิญเราคุยกันสองคนก่อน และเราคุยกันเหมือนกับประมาณว่ามันไม่ใช่ตรงพัดเองด้วยนะคะหมายถึงตรงเขาด้วย ไหนเรามาดูซิว่านี่เกิดจากอะไร
อืม
แล้วเราคุยกันให้เห็นเลยว่านี่เกิดจากสิ่งนี้เท่าไหร่1 2 3 4อันต่อมาวิธีการจะแก้หนี้ก้อนนี้เราจะทำยังไง1 2 3 4แล้วจบแล้วนะเราจะไม่สร้างหนี้เพิ่มแล้วนะแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าครอบครัวเรายังไม่ได้แก้ปัญหาที่ปัญหา
ค่ะ
แต่แก้ปัญหาที่สภาวะจิตใจก่อน
อืม
แม่ไม่สบายใจงั้นเธอไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนเดี๋ยวนี้นะแม่ไม่สบายใจไอ้ตรงเราน้อยใจว่ะแค่นี้เองทำไมเราไม่สู้ด้วยกันก่อนทำไมร่วมสุขแล้วไม่ร่วมทุกข์เลย
อืม
ยังไม่ได้แก้ปัญหาเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเพราะนั้นถึงได้บอกว่าเวลาที่นั่งฟังจะเข้าใจทุกมุม วันนี้ไม่ได้ว่ากันเรื่องถูกผิดค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของความที่ทุกคนก็มีโอกาสในการป้องกันความบาดเจ็บของใจตัวเอง เขาคือลูกของแม่ของพ่อพาสะใภ้เข้ามาบ้านแล้วทำไมต้องเอาเรื่องและปัญหาทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจขนาดนั้น
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงของเราเองเขาก็รัก แต่น้องเองก็บอกอย่าเลยดีกว่า อย่าไปเลยเธอจะได้ไม่เดือดร้อนซึ่งพี่ไม่มั่นใจจริงๆว่าตอนที่หนูหย่าเนี่ยหนูหย่าเพราะอยากหย่าหรือหย่าให้มันประชดชีวิตไปเลยว่าถ้าในเมื่อร่วมทุกข์ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันคือหนูเข้าใจอารมณ์นี้ป่ะ
อืม เข้าใจค่ะเข้าใจ
มันก็จะมีอารมณ์อันนี้อันหนึ่ง
อืม
พี่ว่าไม่แน่นะในปัญหาทั้งหมดนะ แฟนหนูอาจจะเหนื่อยหนักที่สุดก็ได้นะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมคะ
เขาเป็นคนกลาง
ตอนนี้เขาก็พูดอย่างนี้หนูก็รู้ว่าเขาเป็นคนกลาง
เขาคือคนกลาง
คือพ่อกับแม่จะไม่เคยพูดกับพัดเลย จะไปพูดกับเขาใช่
ค่ะ ลูกอยู่แล้วแต่หนูเราจะคิดถึงแต่มุมของเราเองคนเดียวไม่ได้
ใช่
ต่อให้หนูจะบอกว่าพี่ก็ที่มันเกิดขึ้นที่หนูรับหวยเรื่องแชร์เรื่องอะไรต่างๆนานาเพราะหนูก็อยากจะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมันก็ถูกแต่น้องอย่าลืมนะคะว่าอะไรก็ตามที่มันเทาๆอ่ะ เราไม่สามารถควบคุมคนที่จะมาร่วมเล่นหวยกับหนูหรือแม้กระทั่งคนที่จะมาร่วมเล่นแชร์กับหนูได้ว่าเธอต้องเป๊ะนะจ๊ะเพราะเราไม่เคยทำสัญญาอย่างเป็นทางการ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพราะทั้งหมดคือความผิดอยู่แล้ว
อืม
พี่ว่าเงินทองกับเรื่องของหัวใจเนี่ย ต่อให้เราไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดว่าต่างคนมีอะไรเท่าไหร่แต่เรื่องหนี้
อืม
ต้องรู้ให้หมดเพราะอย่าลืมว่าหนี้มันเป็นความรับผิดชอบ และนี่คือความเดือดร้อน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะน้องก็รู้อยู่แล้วว่าตัวสามีเองเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะ ครอบครัวยิ่งเป็นครอบครัวคุณครูซึ่งแบบอยู่ตามสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอด
อา
แต่พอวันหนึ่งมีคนมาทวงตังค์หน้าบ้านมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ของเขา
ถูกต้อง
พี่แค่อยากให้เรามองหลายๆมุมมองหลายๆด้าน
อืม
เราออกจากบ้านเข้ามานานแค่ไหนนะคะ
ประมาณ9 เดือนครับ
9 เดือนค่ะ
9 เดือน เรามีความคิดไหมคะว่า ถ้าเราใช้หนี้ทั้งหมด แล้วเรายังรักกันอยู่ เราอยากกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันจังเลย
แรกๆคิดค่ะ บอกพี่อ้อยพี่ฉอดเลยว่าแรกๆคิด แต่ตอนเนี้ยพัดจะเปลี่ยนไป ในพัดเปลี่ยนไปเพราะว่าเราคิดว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วค่ะเพราะว่า ครอบครัวเขาด้วยมั้งหมายถึงว่าพ่อแม่ถามว่าพ่อแม่ดีไหมดีแต่ความรู้สึกเราอะคือเราไม่เหมือนเดิมค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
โอเค
อืม
คำนี้ก็เป็นคำที่ชัดเจนอยู่ว่าไม่เหมือนเดิมคือไม่รู้หรอกว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันบั่นทอนความรักไปถึงขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าไม่นับพ่อแม่เขาเราสองคน
ถ้าไม่น่าพ่อแม่รักค่ะกล้าตอบเลย
รักไหม จริงเหรอ
หนูก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
และอยากใช้ชีวิตคู่กับเขาไหม
อยากใช้ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่างั้นก็ต้องลุยกันสักตั้ง เพราะเราเปลี่ยนพ่อแม่เขาไม่ได้ค่ะ และพูดตรงๆนะ ในที่สุดแล้วต่อให้ต้องอยู่กับพ่อแม่เขาหรือใดๆก็ตาม พ่อแม่เขาก็สร้างเขามาให้เรารักนะ
ความรู้สึกที่พัดมีกับพ่อแม่เขามันเป็นไปในมุมไหนอะคะเช่นสมมติเนาะว่า เรารู้สึกว่าอายเราไม่อยากกลับไปแบบเห็นหน้าหรือใช้ชีวิตอยู่กับเขามันรู้สึกกระอักกระอ่วนหรือในมุมที่แบบเรารู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาในการที่เขาก็ปล่อยให้ลูกเขาแบบผลักไส
อืม
มันเป็นในเวไหนในมุม
มันเป็นในเวที่อายค่ะ เพราะพัดเกริ่นแล้วว่าพ่อแม่เขาดี ค่ะแต่ก็เข้าใจว่าเวลาเราเจอปัญหาเขาอาจจะพูดกับลูกเขาแบบนี้อาจจะไม่กล้าพูดกับเราตรงๆ
อืม
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นน่ะก็เลยแบบอายแล้วก็รู้สึกผิดสำหรับพัดนะ
อืม
พัดรู้สึกผิดพัดอายพัดไม่กล้าที่จะแบบไปใช้ชีวิตรวมแล้ว ค่ะอะไรประมาณนั้น
แล้วตอนนี้สถานการณ์หนี้สินเป็นยังไงบ้าง
หนี้สินก็ดีขึ้นค่ะคิดว่าน่าจะมา สิ้นปีหรือว่าต้นปีหน้าก็น่าจะหมดเพราะมันเหลือแค่แสนกว่าบาทอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ เคยคิดว่าจะคุยกับเขาสักครั้งไหมคะ
คุยเขาก็ถามค่ะเขาถาม
คุยเปิดใจ
เปิดใจ
เคยบอกเขามาถึงความรู้สึกที่เรามานั่งคุยกันตอน
ไม่เคยพูดค่ะไม่เคยพูด
ยังไม่เคยพูดถึงขนาดนี้
มีแต่เขาพูด
อืม
มีแต่เขาพูดว่าเขาก็จะพูดตลอดว่า
เขาพูดว่าไงมั่ง
ให้เราทำหน้าที่ของเราไป ก็พูดอย่างนี้นะคะแล้วก็เราค่อยว่ากันเขายังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนแล้วเขาก็ไม่มีใคร
ค่ะ
คือเป็นผู้ชายค่ะเข้าใจเขาอาจจะไม่พูดตรงๆแต่นั่นคือสิ่งที่เขาพูดคือเขาก็เหมือนเราเขาก็ยังรอเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือพี่ก็อยากให้เราถามตัวเองว่า ความอายความรู้สึกผิด หนูสามารถเอาความรักทั้งชีวิตไปแลกหรือเปล่า เพราะนี่คือชีวิตคู่ของหนูนะ
อืม
ใช่ไหมคะและสิ่งที่อายสิ่งที่รู้สึกผิดถ้าพูดตรงๆ ก็ควรค่ากับความอายและความรู้สึกผิด ใช่ปะล่ะคะ
ค่ะ
คือพี่เข้าใจว่าเราไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่หนูทำมันผิด 1,000,000% แต่อย่างน้อยถ้าคิดถึงในมุมของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางใช้ชีวิตด้วยความเป็นเส้นตรงมาตลอด ท่านอาจจะงงนิดหน่อยเวลาที่เรามันมีทางวอกแวกออกนอกเส้นทางตรงแต่ถ้าบังเอิญว่าเรารู้สึกผิด เรารู้สึกอาย และเฮ้ย แต่ชีวิตคู่ของเราแล้วเราก็รักเขามากอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะอันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกัน อาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่า หนูขอโทษนะแม่กับพ่อหนูทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ หนูเองแค่อยากจะลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน และตอนนี้หนูแก้ปัญหามาถึงอันนี้แล้ว และถ้าเกิดว่า วันนี้หนูแก้ปัญหาทั้งหมดหนูถึงจะกลับบ้านค่ะและจะได้ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิม แต่ถ้าตอนนี้หนูยังแก้ปัญหาไม่ได้ หนูจะไม่อยากให้ตรงเนี้ยมันไปทำให้ท่านไม่สบายใจ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราต้องยุติความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรัก เพียงเพราะว่าก็ฉันอายนี่ว่าฉันเขินว่าเอ้ยฉันวางตัวไม่ถูก พี่กลัวว่าเรากำลังจะเอาเรื่องเล็กๆเหล่านั้น มาทำให้ความสัมพันธ์ที่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีของเราอ่ะมันพังเพราะอันนี้หนูไม่ได้คิดฝ่ายเดียวด้วยนะสามีคือคนที่รอด้วยอ่ะเพราะนั้นบางทีลองแก้ปัญหาด้วยปัญหาสักตั้งวันนี้ถ้าผ่านมาที่หนูเล่าให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟังเนี่ยหนูจะแก้ปัญหาด้วยการ เปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยๆ
อืม
หนูติดหนี้เท่านี้ไม่บอกเท่านี้หรอกบอกไป 70,000 พอ เห็นป่ะหนูยังไม่เผชิญหน้ากับปัญหาจริงๆเลยอ่ะและมันก็เลยทำให้มันเกิดปัญหาใหม่แตกแขนงไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
สำคัญสุดจริงๆอย่างเดียวความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสามีอะค่ะก็เป็นครอบครัวของเราเนอะรักกันมาขนาดนี้อยู่กันมาขนาดนี้เนี่ยพี่ว่าเอาตรงนี้ก่อน คือใดๆมันคือสิ่งแวดล้อมถ้าวันนี้ถ้าคิดว่าไม่อยากกลับไปแล้วถ้าคิดว่าอยากจะเลิกขอให้เลิกเพราะว่าเราไม่รักกันแล้วอะ
อืม
ใช่
ใช่ปะเพราะความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้พัดบอกว่าพัดไม่รักเขาแล้วค่ะพี่พี่จะบอกว่าโอเคพัดไม่ต้องกลับไปแล้วนะเพราะเราไม่รักแล้วแต่อื่นๆใดๆพี่ว่าทุกอย่างแก้ปัญหาได้นี่ใช่ไหมคะถึงได้บอกว่าเอ้ยเราควรจะคุยกันสักครั้งไหมว่าโอเคเรายังรักกันอยู่ไหม
อืม นึกออก
ถามกันตรงๆก็ได้
ค่ะ
ยังรักกันไหมยังอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไหมโอเคและถ้าเกิดอยากจะได้สิ่งนั้นปัญหามันมีอะไรบ้างพ่อเธอจะว่าไงแม่เธอจะว่าไงแล้วเราจะแก้ยังไงเราจะคุยกับพ่อแม่ยังไงหรือว่าอย่างอื่นมันแก้ได้สำคัญสุดรักกันอยู่หรือเปล่าอันเนี้ย
อืม ค่ะ
ต้องไปถามตัวเองเพราะเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นพี่ใจไม่ดีพัดพูดตลอดเวลาว่าหนูเปลี่ยนไปแล้วค่ะพี่หนูเปลี่ยนไปแล้วค่ะพี่
หนูไม่เหมือนเดิม
หนูไม่เหมือนเดิมค่ะพี่ก็แอบใจไม่ดีว่าอ้าววันนี้ความรู้สึกหนูเปลี่ยนไปแล้วเหรอแต่พอถามปุ๊บหนูยังร้องไห้อยู่เลยอ่ะ
อืม
หนูยังพูดอยู่เลยว่าหนูยังรักเขาอยู่อ่ะแล้ว
อืม
เสียดายอะค่ะเสียดายคนสองคนที่รักกัน
อืม
เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าพี่เป็นคนนอกเนาะพี่ฟังทั้งหมดแล้วอะ ยังที่พูดกับพี่อ้อยว่าพี่เข้าใจได้ทุกมุมเลยอะอยู่มุมไหนอะ เราก็คิดในมุมนั้นเนี่ยใช่ปะเฮ้ยมันไม่ได้ผิดเลยสักคนหนึ่งในแต่ละมุม
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีใครที่ผิดหรือคิดร้าย เพียงแต่ว่าทุกคนมีมุมของตัวเอง เราก็มีเรื่องราวของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่เขาเห็น ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนเลวร้าย
อืม
อืม
เราไม่ได้เป็นคนที่แบบใช้เงินเล่นการพนันหรือใดๆ
ค่ะ
ทำไมเราไม่คิดจะอยากเข้าไปสู้สักตั้งเพื่อพิสูจน์ตัวเองล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องวิธีคิด
พี่อยากให้หนูเผชิญหน้ากับความถูกต้อง เพื่อจะทำให้ทุกคนเห็นว่า หนูบอกแล้วหนูไม่ได้นี่ซะหน่อยเพียงแต่ตรงนั้นหนูบริหารจัดการผิดและหนูก็ยอมรับว่าไอ้ธุรกิจที่หนูคิดจะไปทำเนี่ยพอมันไปกวาดต้อนคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ขาวบริสุทธิ์ซะทุกคนมันก็มีโอกาสที่คนนั้นโกง
อืม
คนนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหนูเลยต้องแบกรับ เพราะนั้นพี่อยากให้เราสู้สักตั้ง นะคะแต่ทั้งหมดมันจะวนกลับมาที่หนูยังรักสามีมากพอหรือเปล่าหรือแม้แต่นะพี่ก็ยังอยากให้สามีภรรยาสื่อสารกันเช่นเธอ วันนี้เราวางแผนว่ายังไงตอนนี้หนี้ของเราเหลือเท่านี้ละ เราตั้งใจว่าเราจะหาเงินจากตรงนี้มาทำอันนี้นะคือออกแบบมัน
อืม
แล้วคุยด้วยกันเธอไม่ต้องห่วงนะเธอบอกเธออยู่ที่เดิมจริงๆฉันก็อยู่ที่เดิมแหละโดยเพราะความรู้สึกแต่ฉันอยากทำทุกอย่างให้ถูกต้องเพื่อทำให้คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจอีก
เคยคุยกันแนวนี้ไหมคะ
เคยคุยกันแนวนี้ไม่เคยค่ะเขาก็ถามอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะถามให้จำนวนเงินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูตอบเขาว่า
ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อันนี้แปลว่าไม่ได้คุย
พี่จะรู้สึกว่าเราคุยกันแบบบางๆมากเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องงั้นเดินออกไปก่อนแล้วกัน
อืม
ตอนนี้เป็นไงบ้างเอาแค่อย่างนี้ละ มันเหมือนเราไม่ค่อยจะสื่อสารกันแบบ
อืม
ให้ชัดๆอะบางทีมันก็ยากนะคะกับการที่แบบพอไม่พูดกันเนาะ
อืม
มันก็เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรไปก็ได้ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าสามีหนูอาจจะ
ใช่ค่ะ
คิดอะไรอยู่เขาอาจจะคิดว่าแบบอ๋อเหรอสุดท้ายแล้วดูไม่ค่อยเต็มใจคุยหรือว่าไม่อยากกลับมาแล้วหรือมัน
อืม
อา
คิดไปได้สารพัดใช่ปะ
มันคิดได้หมด
ใช่คิดได้หมดและยิ่งหนูบอกว่าเอาเหลือไม่เท่าไหร่แล้วมันแปลว่าอย่ายุ่ง
อืม
เหลือไม่เท่าไหร่แล้วแต่ถ้าเกิดเราคุยแบบนี้มันจะเป็นว่าเธอดูนะรับรู้กันเลยว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
แต่ขอให้เธอเข้าใจก่อนมันไม่ได้มาจากการความขี้โกงหรือการเล่นพนัน
อืม
บ้าหาเงินยากแทบตายจะพนันทำไมและเธอเป็นครูเธอเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
เออ เออ
ฉันจะไปทำอะไรแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะ
ฉันขอแค่ให้เธอเชื่อใจฉันก่อนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเราจะแก้ปัญหานี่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 
อืม
เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าบ้านเรามีอะไรก็คุยกัน
อืม
อย่าเพิ่งคิดว่าก็คบมาตั้งนานและพี่มองตาต้องรู้ใจไม่มีจริงค่ะวันเนี้ย
ค่ะ
เพราะชีวิตของคนมาซับซ้อนกว่านั้น
พี่ไม่รู้สิพี่เป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดใครมากล่าวหาพี่ ว่าพี่ไม่ดีพี่ต้องดีให้ดู
ค่ะ
อืม
ต้องให้เขาเห็นอย่าให้เขาเข้าใจผิดว่าเราไม่ดีไปตลอดเนี่ย
ใช่และพี่ยังคงเห็นด้วยว่าถ้าเขารักแม่เขาเราก็คือครอบครัวเขาเหมือนกันและคนรักแม่ไม่ผิดค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดวันนี้เขามาเข้าข้างหนูเต็มที่สุดๆเลยจนกระทั่งมาตัดแม่
อืมนั่นน่ะ
หนูอยากได้เหรอ
ไม่อยากได้
เขาก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ไม่น่ารักก็ได้
ใช่ๆๆ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
อืม
คิดดีๆลองทบทวนวันนี้เราได้มีโอกาสคุยกันเหมือนส่องกระจกบานหนึ่ง ที่หนูสามารถหันซ้าย ดูตัวเองได้หันขวาดูตัวเองได้ ไม่รู้ว่าแค่เสียดายความรักดีๆ
ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้าน Rimoli Cafe and Hangout Space